ครับวันนี้ได้มาพบกับคุณหมอเอ ชื่อจริงของท่านก็คือ นายปทาน หรือว่าคุณอานุภาพ พูลสวัสดิ์นะครับ ซึ่ง ก็ ในวันนี้ ท่านได้ลาออกจากราชการ ทราบว่าท่านทำงานมาถึง ยี่สิบแปด ปีทำงานราชการ แล้วก็ ในวันนี้ดู ยังหนุ่มครับเพิ่งอายุ สี่สิบแปด ปี นะเป็นคนหนุ่ม อยากจะ ให้ท่านได้ขอบคุณพี่น้องประชาชน แล้วก็ได้ กล่าว กับพี่น้องประชาชนที่ติดตาม ใน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และทั่วประเทศครับ
ครับก็กราบสวัสดีแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับ นะเอ่อ ที่ตั้งแต่บรรจุที่อนามัย พนักงานสาธารณสุขนะครับจนกระทั่งว่าย้ายมาอยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบจอบต ก็ใช้อายุราชการนะฮะตั้งแต่เริ่มบรรจุเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ยยี่สิบแปดปี นะครับต้องขอบพระคุณนะครับราชการที่ให้ให้เราเนี่ยได้ได้ทำสิ่งดีๆนะแล้วก็มีเงินเดือนนะครับไม่ใช่เฉพาะผมนะครับก็ยังมีข้างๆผมเนี่ยฮะพี่ ปออาหรือว่าปลัดชานนท์แก้วมีศรีนะครับ อันนี้ก็ ตำแหน่งสุดท้ายก็คือเป็นนะฮะ หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ early มาก่อนหน้านี้ประมาณ สองถึงสาม ปี นะครับก็ ต้องบอกว่าขอบขอบคุณจริงๆครับประสบการณ์ทั้งหลายในช่วงที่เรารับราชการมาตลอด ยี่สิบแปด ปีนะครับ แม้วันนี้นะฮะ จะต้องออกเรียกว่าออกจากราชการเป็นประชาชนแบบเต็มตัวแล้ว ผมก็คิดว่าความดีนะครับการทำประโยชน์เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ไม่ไม่ได้จำเพาะว่าจะต้องอยู่ในราชการเท่านั้นนะครับแม้กระทั่งว่าเราออกมาเป็นเอกชนเนี่ยเราก็สามารถทำประโยชน์นะให้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้โดยเฉพาะผมได้รับโอกาสครับ นะฮะจากอาจารย์โอ๊คนะฮะ เจ้าของนะครับเจ้าของรายการ ATTiME นะฮะซึ่งออกอากาศทุกคืนวันอาทิตย์ช่องห้าททบห้านะฮะ เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับให้โอกาสผมเนี่ยได้เป็น เจ้าได้เป็นผู้บริหารและพิธีกรครับในรายการด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับทุกท่านนะฮะถ้ามีโอกาสก็ติดตามชมนะครับเรื่องราวนะฮะ ATTiME เวลาของคนเป็นธรรมครับทุกคืนวันอาทิตย์ช่องห้าเวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เป็นกำลังใจ ให้กันมาตลอด ขอบพระคุณมากครับ
รายการสดรู้สดเห็น รายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชน ผลิตรายการโดย พี่ลาภ ปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา ศูนย์แปดเก้าหกหกสี่ห้าห้าสามสี่